เอ้า
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วตบมือด้วยเหรอ Wake up club one two three ตบมือรอบเดียวอะตบมืออะไรอุ้ยใส่ใส่แล้วแต่ไม่เอานี้ให้อุ้ยร้อนร้อนร้อน
Wake up club. One, two, three.
One two three คุณจูน say เอ่อคุณจูน say her coffee almost finished.
Who? Who?
คุณจูน
How many how many cups she have a day?
คุณคุณจูนพี่แอชถามว่าพี่กินกี่แก้วต่อวันแล้วกาแฟใกล้จะหมดแล้วเนี่ย
มันไม่วันที่เจ็ดค่ะ
มันร้อนค่ะแล้วมันไม่อยากอ่ะได้ได้อ่ะอ่ะทำอ่ะทำมันร้อน
ได้ไหม
ได้ทำไหมล่ะ
วันที่ตัวแจค่ะ
อ่ะแต่แต่ต่อแกะเอง น้องน่ารักมากขอบคุณค่ะ ให้น้องตอกไข่ก่อน มือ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  กลัวเสื้อหนูเปื้อนจังเลยลูกเอ้ยเขาชอบชุดนี้มากไม่ยอม จะเปลี่ยนชุดก็ไม่ยอมจะใส่แต่ชุดนี้ มีใครแบบ วันนี้ยังไม่ได้เกี่ยวหญ้าให้วัวเลยดูไลฟ์ก่อน <laughs> คุณรจนา say today she didn't uh, feed the cow yet. She come and watch our live first because she missed Era. อ๋อ
Oh, feed the cows.
ไป feed the cow ก่อนนะไปป้อนวัวก่อนคุณจูน คุณจูน come back คุณจูนพี่แอชถามว่าพี่กินวันละกี่แก้วกาแฟใกล้หมด
Because cow hungry.
วัวมันจะหิวนะคะวัวมันจะหิวหรือเปล่าคะคุณจูน
They see cow.
Feed the cow. No, she has to she has to get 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 a glass first before feed the cow.
Cow gonna go back in. Oh,
She said she didn't go get the the uh, harvest the uh
the hay.
ใช่ วันนี้ you gonna teach father speak Thai ไหม
Ah, I gotta get that hay.
ใส่ผ้ากันเปื้อนให้น้องดีไหมดีเนาะแม่ไม่มีผ้ากันเปื้อนซะด้วยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวขออ่า D I Y ผ้ากันเปื้อนก่อนอรุณสวัสดิ์ค่ะ อยากเห็นพี่ซาร่า X Bank Pink ดวลเต้นกัน เฮ้ย คุณไก่โหดนะ ชุดจะได้ไม่เปื้อนจริง ปักตะกร้าหน่อยค่ะ คุณคุณบันนี่เอาอะไรคะ กาแฟเหรอ คุณบันนี่ปักตะกร้าให้ปักตะกร้าอะไรคะกำลังกำลังพี่มีจะมีคนห่วงกาแฟอยู่คนนึงต้องต้องถามเขาก่อนว่าจะให้ปักตะกร้าอะไรได้บ้างตอนนี้ แล้วจะให้ปักกี่อันนะคะ
ไม่เอาเดี๋ยวตัวเจ็บก่อน
เก็บก่อนนะคะ ต้องตอกต่อก่อน
ตัวเจ็บตัวก่อน
มันมีเอาผ้ากันเปื้อนให้แอร่าได้ไหมมันมีกลัวหนูเปื้อนอะใส่ผ้ากันเปื้อนไหม
ไม่ต้อง
เปื้อนมันไม่กลัวผ้ากันเปื้อนมันมีพี่ก่อนผ้ากันเปื้อนอยู่ไหน
ไปฟองด้วยนะ
โอเค สองฟองแล้ว
มันไม่กันนี้กัน
อุ๊ยแตก ตั้งไม่ได้อันนี้อันนี้ต่ออันนี้ก่อน โอ้ยร้อนร้อนร้อน
แมว
โอ้ยร้อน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 ไม่ได้ ร้อนร้อนโอ้โอ้โอ้เฮ้ยร้อนร้อน ไปแล้ว Careful careful very hot โอเค ไหวร้อนร้อนร้อน อันนั้นไม่เช็ดเสื้อนะ แม่เป็นห่วงเสื้อจริงๆเลย ทำยังไงดีอะ
ดันมาค่ะ
ระวังร้อนมากค่ะใช่แต่หนูว่าระวังเสื้อเปื้อนค่ะ You wanna เปลี่ยนเสื้อก่อนไหม change ไหม change ไหม
ไม่ change
แต่มันจะ เปลี่ยน
I'm gonna change ค่ะ
ไม่ change ไม่เปลี่ยนเหรอคะเปลี่ยนชุดไหม แม่ไม่เปื้อนนะไม่ทำเปื้อนนะได้ไหม
ไม่ได้
ไม่เปื้อนได้ไหมคะ โอเค ชัวร์นะ ไม่เปื้อนชัวร์นะ เฮ้ย
Sarah, I gotta be honest, baby. Your outfit right now with the space mask.
Don't eat my egg. Don't say me the daughter. You can eat it. Papa want to eat it, my.
Baba wanna eat egg ไหม Era ask.
You can eat.
Yeah, you can eat, Baba.
You can eat, Papa.
Let me get a face mask.
You can eat,
<laughs>
Papa. You can eat, Papa.
Yeah. Because I said that I have to work today. I have to make. I am Purple Noise สวัสดีค่ะ Send a gift. Thank you ค่ะ เอาละทุกคน Are you ready for a coffee?
Shy.
Okay. I'm so ready.
How do I pull this thing out?
<laughs> You have to patient.
Patience?
Patient ใช่
What is that?
It's cool cool down your face สองขวบครึ่งค่ะ
Help me. This is hard. All things woman do to be beautiful. Why is it so hard? Yeah. All the things woman do to be so beautiful. Why is it so hard?
พระพุทธอาวุธเหรอค่ะ
It's a soy my mask. It's a soy my mask.
No.
It's okay, Era. You want some?
You want one there?
No.
All the things people do to be so beautiful.
Papa, do you want, Papa?
And why is it so hard?
Papa go to work.
Do you want?
Yeah. Papa wants to play with you too.
No.
It's ugly. Is this ugly?
No, you want to be beautiful full? Oh, I help.
I don't think there's anything you can do with this on my face to make it beautiful. This looks like Halloween. Eric, Eric doesn't like this.
Okay. Five minutes, five minutes, Ella. But it's cool, right? Your face, like,
These eggs really stink, guys.
huh?
These eggs smell. <laughs>
Because it's egg, I smell egg.
Okay. Smell like burnt. Like poop.
Okay, coffee. อ่าเอาเอธิโอเปียได้ไหม
Ethiopia.
ใช่อ่ะ
Oh, we don't have any more.
Here we have here one bag.
We're out. Malau cup.
ยังไม่หมดเลย โอเคค่ะ พี่รจนาโอเค she go feed the cow first.
<laughs> She says, okay, I'm gonna go feed the cow.
ใช่
Not the episode, huh?
โอเคโอเคเอาออกก็ได้ โอเคเอาออกไหมเอาออกให้หน่อยได้ไหม
Yeah, this looks this looks crazy.
No, Mommy, I I done.
เอามาไม่เอาออกก่อน โอเคไหม
I did
โอเค happy ไหม
I did
โอเคเรา happy I need coffee. เดี๋ยวมันมีป้อนเองให้แอร่านะ
I used to wear this in Korea.
Yeah.
Yeah, but I used to wear a tea mask.
ระวังหกค่ะระวังเสื้อเปื้อน
Tea tree.
เราไม่จับเสื้อ
Tea tree oil.
อ๋อ ใช่ tea tree oil.
What you know about tea tree oil?
It's good for ระวังเปื้อนเปื้อนไอ้
She said, okay, I'll go feed the cow.
เดี๋ยวป้อนๆนะ
<laughs> I love Thai people. So funny. I'm out of here.
Hi Ash, พี่ Jessica, do you want to be beautiful?
We have it money, we can wait to the mama.
<laughs> Swati ciao. I'm just showing Sarah the look. Put that tea tree oil on my face mask. Face mask. Put that tea tree oil on my face mask.
ตอนนี้เรา มีบราซิล
Hey, I'm saying face mask, mud lao. Oh no, oh no, mud lao. Okay, that's fine. Have fun.
I put it <laughs>
I'm hungry. I'm hungry anyways.
นี่ค่ะ บราซิลอยู่นี่ I have to put the product on like this so people can see.
Mommy, I want eat.
ไหนอะ coffee อะอร่อยใช่ไหมคะ โอ้ช้างไม่ขึ้น แกว่ง น้องเพิ่งสองขวบเก้าเดือนสิบเดือนแล้วค่ะยังไม่ไปโรงเรียน ไปไหม อืม เราจะรำเหรอ เราจะรำเหรอ เราไม่รำรำเหรอ โอ้โห เออเออเย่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  เย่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 วู้ฮู้เย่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 วู้ฮู้เย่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  เย่เย่เย่ อืม อืม ว้าวไหม เหมือนซาร่าย่อส่วน ใช่ค่ะเหมือนอยู่ คือทุกคน ซ้อนซ้อนใหญ่ไปนิดนิดซ้อน ช้อนใหญ่ไปนิด ว่าเดี๋ยวกูพามันป้อนก่อนวันนี้เรามีป้อนหนึ่งวันได้ไหม โอเคโอ้โห สะบัดช้อนเหรอ วันนี้มากินด้วย มาอีจู Sharing is caring baby ใช่ไหม Sharing is caring ไม่ใช่แบบนี้อะค่ะ เออเออ robot robot ก็มา เต้นเข้าจังหวะดิ ฮะ เดี๋ยวกินนิดนึง เดี๋ยวหกเดี๋ยวหกไม่เอาเปื้อนมือ เปื้อนมือเราเปื้อนชุดเราเปื้อนชุด อ๋อเปื้อน กระเด็น โอเค ปิดได้เดี๋ยวมันก็ โอเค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  ว่าใจหาย เออ enjoy enjoy เออ enjoy ชีวิตกันไปเช็ดปากนิดนึงได้ไหมเช็ดปากนิดนึงดีไหมเช็ดปากนิดหนึ่งได้ไหม one two three era ไปโอ้เพลงไม่ได้เพลงไม่มา สวัสดีครับ ผมเป็นพนักงานของ อ๋อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ซาร่าเป็นพนักงานของ Wake Up Club นะคะ เรามีกาแฟคั่วขายนะคะ สนใจก็สามารถกดตะกร้าได้นะคะ เรามีบราซิลแล้วก็เอธิโอเปีย วันนี้นะคะ เราปักตะกร้าไป ใครที่ซื้อไปคราวที่แล้วก็ต้องบอกว่าแสดงความยินดี เพราะว่าคุณได้ซื้อในจังหวะที่ถูกมากนะคะ เพราะว่าหลังจากที่เราขายไปปุ๊บนะคะ จากการคำนวณแล้วปุ๊บนั้น เข้าเนื้อเข้าตัวมาก คือไม่ได้กำไรแล้วก็เข้าตัว แต่ว่าก็คือถือว่าเป็นการแจกนะคะ ถือว่าเป็นการเออแจกให้ทุกคนได้ลองชิมไปเลยละกันนะคะ แต่ว่าครั้งนี้ค่ะ อ่า ราคาของของถ้าเป็นกาแฟไทยอะค่ะ ถ้าเราจะขายระดับยี่สิบไลตาซอยอยู่นี่ ตรงนี้อยู่นี่ ของไอ้ด้าเอาออกมาเมื่อกี้ใช่ไหมของออร่าเอาออกมาเมื่อกี้ ก็เลยจำก็เลยจำเป็นต้อง
Mommy.
ปรับราคาขึ้นนะคะ ถ้าปกติเราไปกินร้าน
Oh, one, two.
เอ้ยมีสองอันทำได้ยังไง
I want one, two, one.
อันนั้นนะคะ อันนั้นอันถ้าปกติเราไปกินร้านกาแฟนะคะ มันจะตก ถ้าเป็นบราซิลก็ตกแก้วละประมาณร้อยห้าสิบกว่าบาทร้อยยี่สิบถึงร้อยห้าสิบแต่วันนี้ถ้าเกิดสั่งหนึ่งแก้วกับเราก็คือเราจะให้เป็นเมล็ดแบบนี้ หรือถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกบดสั่งเป็นขวดก็ได้ค่ะเรามีเป็นขวด แต่ว่าเป็นขวดเนี่ยก็จะมีแบบสองเอ่อสี่ก็คือได้สองแก้วแล้วก็สามแก้วราคามันก็จะลดลงนะคะ แต่ถ้าเกิดอยากจะลองชิมดูก่อน คือเรามีหลายเมล็ดเราเลยอยากให้ลองชิมนะคะ เป็นเมล็ดอ่าของบราซิล ตัวบราซิลเนี่ยมันเป็นช็อกโกแลต แล้วก็อ่ามันจะมีรสชาติของ fruity นิดๆทำเป็นลาเต้อร่อยมาก ครัวมันเกิดอีกแล้วเหรอ น้องเหมือนพ่อมากๆเลยค่ะ มีคนทักวันเกิดมาก็ Happy Birthday นะคะ อีกสี่วันวันเกิดพี่ชายและพี่สาวเกิดวันเดียวกันเลยเหรอคะ นี่ต้องจดเลยนะ ครัวบอกว่าเกิดวันไหนต้องจดละ มาเกิดอุ้ยระวังค่ะระวังค่ะนะคะ
Baby.
โอเค จังหวะปิดเนี่ยน่ากลัวสุด เคยไหมคะ ปิดแล้วก็เด็นเข้าอ่ะ อืม Happy Birthday ล่วงหน้าแล้วกันนะคะ ไม่รอมาวันที่แปดล่ะ เดี๋ยวจะได้ Happy Birthday ทีเดียวเนาะ <laughs> น้องพูดไทยได้ไหมคะแอลล่าพูดไทยนับหนึ่งสองสามได้ไหมลูก
ไม่เอาค่ะ
ไม่เอาค่ะ เขาพูดได้ค่ะ เฮ้ย อันนี้ อันนี้ อ่าฮะอะไรนะคะ ดูหายไหมคะ อันนี้โอเค
ไม่หายค่ะ
ไม่หายค่ะอะไรล่ะคะ
ไม่หายค่ะ
อ่ะ อีกคำหนึ่งไหมคะ
ไม่เอา
ไม่เอาเหรอคะ?